มันใกล้เวลาที่เราจะต้องเข้าไปสัมภาษณ์งานแล้วนะเว้ย
มึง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 เลยหลอกพูดจบ
มึงพูดอะไรวะ
ก่อน
กูไปดูเอาของกูไปดู โอ้ย เหลืออย่างเดียวว่ะ
อะไร
เหลือเรื่องมึงพูดอะดิ
ผมผมอยากอยากอยากให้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 บริษัทได้ได้ได้ประสบการณ์ใหม่ใหม่ใหม่จากจากจากผมที่ที่ไปทำงานที่อื่นมาแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้อ่าง
อะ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 ไรอะไร
มึงเตรียมตัวยังเนี่ย
เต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 รียมแล้วแล้วสินี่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 ไง
มึงเปิดดูดิเอกสารมึงครบหรือเปล่า มันใกล้เวลาที่เราจะต้องเข้าไปสัมภาษณ์งานแล้วนะเว้ย
มึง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 เลยหลอกพูดจบ
มึงพูดอะไรวะ
ก่อน มึงก็ก็รู้รู้กูไปเป็นแบบนี้
กูบอกไว้เลยนะ เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์งานน่ะ
อ่า
ถ้าไม่จำเป็นมึงอย่าพูดนะเว้ย
แต่แต่ทำไมวะ
ก็เดี๋ยวมันจะพากูไม่ได้งานไปด้วย มึงเข้าใจเปล่า ติดอ่างแบบมึงอะใครเขาจะรับทำงานวะ มึงนั่งเงียบๆไปเข้าใจป่ะ แล้วก็ตรวจเอกสารมึงดูดูดิ จะสมัครงานมึงเอาเอกสารมาแค่นี้เหรอ เอาของกูไปดู เอาของกูไปดู โอ้ย
เออ ก็จะได้วะ
เร็ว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 มันใกล้เวลาแล้ว
เออเออเออ
ทีเนี้ยเอกสารมันครบแล้ว มันเหลืออย่างเดียวว่ะ
อะไร
เหลือเรื่องมึงพูดอะดิ
ได้
เอาวะ ไป
ไปไปไปเลยใช่ไหม
เออ
ไปสิ
จะพูดมากนะเว้ย
ได้ได้ ว่าว่าว่าแต่เมื่อเมื่อเมื่อคืน
มึงไม่ต้องคุย
อ่ะ คุณโจครับคุณไกด์ครับ ผมมีสองคำถามก่อนที่จะรับคุณเข้าทำงาน ทำไมคุณถึงคิดที่อยากจะมาทำงานที่นี่ครับ
ผมมองเห็นว่าบริษัทของท่านประธานนะครับ มีวิสัยทัศน์ที่ดีครับ แล้วผมก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาบริษัทของท่านประธานให้ไปไกลกว่านี้ครับ
อืมแล้วคุณไกด์ล่ะครับ
ผมผมอยากอยากอยากให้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 บริษัทได้ได้ได้ประสบการณ์ใหม่ใหม่ใหม่จากจากจากผมที่ที่ไปทำงานที่อื่นมาแล้วครับ
อืมอืม แล้วอีกคำถามหนึ่งครับ เอ่อทำไมคุณถึงคิดว่าบริษัทนี้อะต้องรับคุณเข้าทำงานครับคุณโจ
เอ่อผมอะมีพอร์ตงานมานำเสนอเยอะเลยครับ แล้วก็จริงๆอะผมว่าความสามารถของผมอะครับ มันช่วยบริษัทพัฒนาไปได้เยอะเลยครับ
แล้วคุณไกด์นะครับ
จาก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 ที่ผมผ่านงานมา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 ค่อนค่อนยากค่อนข้างเยอะๆครับก็ก็สามารถเอาประประสบการณ์การมามามาพัฒนาที่นี่ต่อต่อได้ครับ
เออคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับผู้จัดการครับผมว่าจริงๆอ่ะรับผมคนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าคนติดอ่างแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นภาระของบริษัทนะครับเอาไปก็ร่วมงานกับคนอื่นลำบากแล้วดูดูดูพอร์ตงานผมก่อนไหมครับ เฮ้ย ใครจะไปรับคนติดอ่างอย่างมึงวะ พิจารณาได้เลยนะครับ ดูดูพอร์ตงานผม
อ่ะ ไม่เป็นไรคุณโจคุณไกด์ บอสครับตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องประกาศผลแล้วครับ เชิญบอสได้เลยครับ
เพราะเพราะ ผมตัดสินใจแล้ว ตอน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 แรกเนี่ยผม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 คิดว่าผมจะเลือกคุณทั้งทั้งสองคน เพราะพอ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 ร์ตคุณ ดีมาก แต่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 ในเมื่อคุณทิ้งเพื่อน ผมเลือกคุณ
ขอบคุณครับบอสบอส
ส่วนคุณ
ดูพอร์ตงานผมก่อน
คุณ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  present ติดติดขัดขัดคุณออกไปเลย คุณไปหัดหัดหัดถามเพื่อนคุณว่าทำยังไงถึงจะพรีพรีพรี present ได้ลื่นขนาดนี้
ผมเนี่ยนะ present ติดขัด
ออกไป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 เดี๋ยวนี้
คุณผู้จัดการ
ออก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 ไป
คุณโจครับ เชิญครับ คุณไม่ผ่านการคัดเลือกครับเอาพอร์ตงานคุณไปด้วยครับ
ออกออกออกไป